ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ รายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัย วันนี้ครับเช่นเคยนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆนะครับ แล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันอีกแล้วนะครับคดีเนี่ยครับก็เกิดจากการที่รถคันนึงเนี่ยวิ่งมาในทางตรงนะครับ แล้วก็อีกคันนึงเนี่ยเลี้ยวตัดล้ำเข้าไป เข้าไปล้ำในช่องเดินรถของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เป็นทางร่วมทางแยกพอดี ทีนี้ครับพอรถคันที่เลี้ยวล้ำเข้าไปนะครับเลี้ยวเบนหัวเข้าไปเนี่ยไปกินในเลนของรถที่ผู้ตายเนี่ยนั่งมานะครับ เป็นเหตุให้ชนกันนะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างมีส่วนประมาทด้วยกันทั้งคู่ แต่คดีเนี่ยนะครับไฮไลท์เลยเนี่ยเรื่องของผู้เสียชีวิตนะครับ ผู้เสียชีวิตท่านเนี่ยท่านเนี่ยมีภูมิลำเนาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประเทศเยอรมัน ทีนี้ครับพอเกิดการเสียชีวิตเนี่ยเพราะอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ เขาจะมาโต้เถียงกันเลยนะครับ ว่าเรื่องค่าส่งศพเนี่ยนะครับส่งร่างของผู้ตายนะครับ ไปทำพิธีนะครับที่ประเทศเยอรมันเนี่ย ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับ ในการที่จะต้องนำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยเอาไปส่งที่ประเทศเยอรมันเนี่ยนะครับจะถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายอันจำเป็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับศาลท่านเนี่ยจะตัดสินว่าไงเวลาเกิดเหตุละเมิดมันเกิดขึ้นนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาจะวางหลักเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ในหมวดของเรื่องความรับผิดเพื่อละเมิดเนี่ยนะครับ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีเนี่ยครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันนะครับ แล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นเลยนะครับศาลท่านนะครับ หยิบยกเนี่ยมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเข้ามาปรับกับคดีนี้เลยนะครับ มาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม เนี่ยวรรคแรกเลยนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้น ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยได้แก่ค่าปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆอีกด้วย นี่คือไฮไลท์ของคดีนี้นะครับ วรรคสองนะครับถ้ามิได้ตายในทันทีค่าสินไหมทดแทนเนี่ยได้แก่ค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานนั้นด้วยนะครับวรรคท้ายนะครับถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายด้วยไซท่านว่าบุคคลนั้นเนี่ยชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น คดีเนี่ยนะครับความประมาทเนี่ยนะครับเกิดจากรถเนี่ยทั้งสองคันคันหนึ่งเนี่ยก็มาทางตรงด้วยความเร็วนะครับผ่านทางร่วมทางแยกแต่อีกคันหนึ่งเนี่ยเลี้ยวล้ำเข้าไปนะครับไปในช่องเดินรถของเขาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าต่างฝ่ายต่างประมาทด้วยกันแล้วเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาวางหลักไว้ในมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับถ้าความเสียหายได้เกิดขึ้นเพราะความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วยไซท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม มาใช้บังคับโดยอนุโลมเนี่ยครับคดีเนี่ยอย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับว่า เกิดจากการประมาทด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่เราเอามาดูนะครับว่าใครประมาทมากประมาทน้อยนะครับเขาบอกว่าอ่ามาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง เนี่ยนะครับเขาเนี่ยวางหลักว่าให้นำมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม เนี่ยมาปรับใช้มาตรา สองร้อยยี่สิบสาม ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรานี้เขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับถ้าฝ่ายผู้เสียหายได้มีส่วนทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายด้วยไซท่านว่าหนี้อันจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ฝ่ายผู้เสียหายมากน้อยเพียงใดนั้นต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณนะครับข้อสำคัญก็คือว่าความเสียหายนั้นได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไหนเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดวรรคท้ายนะครับเขาวางหลักเอาไว้ว่าวิธีเดียวกันนี้ท่านให้ใช้แม้นทั้งที่ความผิดของฝ่ายผู้เสียหาย จะมีแต่เพียงละเลยไม่เตือนลูกหนี้ให้รู้สึกถึงอันตรายแห่งการเสียหาย อันเป็นอย่างร้ายแรงผิดปกติซึ่งลูกหนี้เนี่ยไม่รู้หรือไม่อาจจะรู้ได้หรือแต่เพียงแต่ละเลยไม่บำบัดปัดป้องนะครับหรือบรรเทาความเสียหายนั้นด้วยอันหนึ่งบทบัญญัติแห่งมาตรา สองร้อยยี่สิบ นั้นท่านให้นำมาใช้บังคับด้วยโดยอนุโลมคดีเนี่ยครับไฮไลท์เลยเนี่ยอยู่ที่มาตรา สองร้อยยี่สิบสาม วรรคแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับพอเราได้หลักกฎหมายแล้วเนี่ยเรามาดูนะครับว่าคดีเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นมาอย่างไรคดีนี้ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้นะครับว่าโจทก์ขับรถยนต์ทางตรงผ่านทางแยกทางร่วม เร็วกว่ากำหนดนะครับชนกับรถของจำเลยที่ขับเลี้ยวเนี่ยนะครับยื่นล้ำเข้าไปในทางเดินรถของโจทก์เนี่ยหนึ่งเมตรศาลให้จำเลยเนี่ยครับใช้ค่าเสียหายให้โจทก์ลดลงสองในห้าส่วนนะครับมารดาโจทก์เป็นโรคอยู่ก่อนแต่ตายเพราะรถชนกันโดยจำเลยละเมิดจำเลยต้องรับผิดค่าส่งศพกลับไปประเทศภูมิลำเนานะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการปลงศพ นะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่งที่สองและที่ห้านะครับใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแก่โจทก์นะครับเป็นเงิน แปดหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับกับดอกเบี้ยนะครับจำเลยที่ห้าเนี่ยรับผิดร่วม ห้าหมื่น บาทตามกรมธรรม์ประกันภัยพอศาลท่านพิพากษามาในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับจำเลยที่สองนะครับฎีกาขึ้นมาคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยวินิจฉัยข้อกฎหมายว่าอย่างนี้นะครับ ข้อเท็จจริงเนี่ยฟังได้ตามเอกสารหมายรอหนึ่งว่าอัยการศาลทหารกรุงเทพได้เป็นโจทก์ฟ้องจำเลยที่หนึ่งเป็นคดีอาญาว่าขับรถโดยประมาทตัดหน้ารถของโจทก์เป็นเหตุให้นางคาโรไลน์นะครับมารดาของโจทก์เนี่ยซึ่งโดยสารรถโจทก์มาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงแก่ความตายนะครับ คดีถึงที่สุดโดยศาลทหารสูงสุดเนี่ยพิพากษาลงโทษจำเลยที่หนึ่งนะครับฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับจำคุกสองปีปรากฏตามคำพิพากษาศาลทหารสูงสุดที่ สามสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับพยานหลักฐานที่นำมาสืบในคดีนี้ก็ได้ความเช่นเดียวกันกับในคดีอาญาดังที่กล่าวมาแล้วนะครับที่จำเลยที่สองเนี่ยฎีกาว่าโจทก์เนี่ยเป็นฝ่ายประมาทมากกว่าจำเลยที่หนึ่งนั้นศาลฎีกาเนี่ยเห็นว่าสถานที่เกิดเหตุนะครับเป็นสี่แยกทางเข้าบ้านพักพนักงานรถไฟและแยกหอวังตัดกับถนนนะครับสายกรุงเทพสระบุรีนะครับโจทก์เนี่ยขับรถมาจากดอนเมืองโดยวิ่งในช่องทางขวาชิดเกาะกลางถนนนะครับซึ่งวิ่งมาในทางตรงนะครับมีรถของจำเลยนะครับวิ่งเลี้ยวเข้ามาที่ช่องว่างระหว่างกลางถนนนะครับตัดหน้ารถโจทก์นะครับหัวรถเนี่ยล้ำเข้าไปในถนนขวางทางตรงนะครับในเส้นทางของรถโจทก์เนี่ยนะครับประมาณหนึ่งเมตรเลยนะครับจึงเกิดการชนกันขึ้น การที่จำเลยอะครับขับรถเนี่ยยื่นล้ำเข้าไปในช่องทางเดินรถเนี่ยทางวิ่งทางตรงเนี่ยนะครับโดยไม่ระมัดระวังนะครับให้รถทางตรงเนี่ยผ่านพ้นไปเสียก่อนนะครับนับว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้รถเกิดชนกันในครั้งนี้แม้ว่าที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับจะเป็นทางแยกทางร่วมซึ่งมีป้ายกำหนดให้รถเนี่ยวิ่งทางตรงเนี่ยด้วยความเร็วเนี่ยไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและโจทก์เนี่ยขับรถเนี่ยมาด้วยความเร็วประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งนับว่ามีความประมาทของโจทก์เนี่ยอยู่ด้วยก็ตาม ก็ยังนับได้ว่าอุบัติเหตุรถชนกันในครั้งนี้นะครับเป็นผลจากความประมาทของจำเลยที่หนึ่งอยู่นั่นเองที่ศาลล่างทั้งสองวินิจฉัยว่า ทั้งโจทก์และจำเลยที่หนึ่งเนี่ยมีส่วนแห่งความประมาทด้วยกันทั้งคู่และกำหนดให้โจทก์เนี่ยได้รับค่าสินไหมทดแทนลดลงนะครับสองในห้าส่วนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง ประกอบด้วยมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม นั้น เป็นการสมควรแก่กรณีแล้วนะครับที่จำเลยที่สองเนี่ยฎีกาว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยขับรถไปนอกทางการที่จ้างของจำเลยที่สองนั้นคดีก็ได้ความตามคำของนายสุทินนะครับพยานจำเลยเองว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นลูกจ้างขับรถของจำเลยที่สองนะครับและได้รับคำสั่งเนี่ยจากนายสุทินซึ่งเป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งของห้างจำเลยที่สองนะครับใช้ให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยขับรถไปขนน้ำมันนะครับที่ปั๊มน้ำมันศิวะเนรมิตถนนซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วไปเกิดเฉี่ยวชนกันขึ้นเช่นนี้นะครับจำเลยที่สองเนี่ยจะเถียงว่านอกทางการที่จ้างของตนเนี่ยหาได้ไหมนะครับที่จำเลยที่สองเนี่ยฎีกาว่านางคาโรไลน์เนี่ยนะครับมารดาของโจทก์เนี่ยที่ตายเนี่ยได้ป่วยเป็นโรคอย่างอื่นมาก่อนนั้นนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นว่าแม้นางคาโรไลน์เนี่ยนะครับจะมีโรคอื่นมาก่อนแล้วแต่เมื่อมาตายเพราะรถชนกันเนี่ยอันเป็นผลจากการละเมิดของจำเลยนะครับจำเลยเนี่ยก็ต้องรับผิดในผลแห่งละเมิดนั้นด้วยนะครับที่จำเลยที่สองเนี่ยฎีกาในเรื่องค่าสินไหมทดแทนเรื่องค่าจ้างพยาบาลพิเศษเนี่ยเป็นค่ารักษาพยาบาลที่ไม่จำเป็นนั้นศาลฎีกาเนี่ยเห็นว่าคนไข้นะครับที่ได้รับการผ่าตัดเนี่ยและมีอาการหนักเนี่ยย่อมต้องมีพยาบาลเนี่ยดูแลเป็นพิเศษนะครับจะว่าไม่จำเป็นหาได้ไหมค่าขนส่งศพกลับภูมิลำเนาของผู้ตายที่ประเทศเยอรมนีนะครับก็นับว่าเป็นค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นอันเกี่ยวเนื่องด้วยค่าปลงศพเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งค่าสินไหมทดแทนในการที่โจทก์เนี่ย ไม่ได้ใช้รถซึ่งศาลล่างทั้งสองเนี่ยกะประมาณการนะครับให้วันละหกสิบบาทนั้นศาลฎีกาเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วศาลฎีกาท่านพิพากษายืนนะครับคดีนี้ครับก็ศาลชั้นต้นนะครับแล้วก็ศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษาเนี่ยให้จำเลยที่หนึ่งที่สองนะครับแล้วก็จำเลยที่ห้าเนี่ยร่วมกันรับผิดเลยนะครับศาลเนี่ยท่านอธิบายเลยนะครับที่จำเลยเนี่ยฎีกาขึ้นมานะครับมาต่อสู้กันเลยว่าคดีเนี่ยเกิดจากความประมาทเนี่ยของรถคันที่ผู้ตายเนี่ยนั่งมาด้วยนะครับศาลเนี่ยท่านบอกว่าถ้าคุณเนี่ยไม่ขับรถเนี่ยล้ำเข้าไปในช่องเดินรถของเขาเนี่ยรถเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการเฉี่ยวชนกันดังนั้นเนี่ยนะครับพอเกิดอุบัติเหตุมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยรถคันที่ผู้ตายนั่งมานะครับมีส่วนประมาทด้วยศาลท่านก็เลยอธิบายว่าอย่างนั้นเนี่ยศาลเนี่ยให้ ญาติของผู้ตายที่เป็นโจทก์คือเขามาฟ้องในคดีนี้นะครับลูกสาวของผู้ตายเนี่ยนะครับให้ได้รับการลดหย่อนลงมานะครับสองในห้าส่วนแล้วก็ในส่วนเรื่องค่าส่งศพเนี่ยนะครับคนที่เสียชีวิตนะครับเขาเนี่ยมีภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะต้องเอาร่างเนี่ยกลับไปทำพิธีฌาปนกิจของเขาตามประเพณีของเขาที่ประเทศของเขานะครับก็ถือได้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอื่นนะครับของประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม วรรคแรกนะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องการผ่าตัดนะครับต้องจ้างพยาบาลพิเศษมานะครับศาลท่านอธิบายเลยนะครับว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับเขาเนี่ยได้รับการผ่าตัดหนักเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับที่จะต้องมีพยาบาลเนี่ยพิเศษเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลอันนี้ครับพวกที่ศาลท่านอธิบายมานะครับก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยซึ่ง รถคนที่ไปกระทำละเมิดเขานะครับต้องรับผิดหมดเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองศูนย์สองสามทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับก็เช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับในบางครั้งเนี่ยท่านเนี่ยไม่ทราบว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะไป เรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งเนี่ยคู่กรณีที่มาเฉี่ยวชนท่านเนี่ยนะครับเขาเงียบหายไปเลยหรือเขาเพิกเฉยเลยนะครับไม่เคยมาดูดำดูดีท่านเลยนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยคดีของท่านเนี่ยล่าช้านะครับหรือว่าคดีเนี่ยไม่มีความคืบหน้าเลยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านที่ถูกชนเนี่ยนะครับในฐานะผู้เสียหายเนี่ยก็ลองติดต่อมาที่ทีมงานทนายอ้อได้ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับแล้วท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องค่าสินไหมอะไรต่างๆเนี่ยกับคนที่ขับรถมาชนท่านได้สำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับอยากให้ท่านเนี่ยรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับบางครั้งเนี่ยครอบครัวเขาสูญเสียเลยสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปนะครับท่านต้องรีบ แสดงความรับผิดชอบเลยนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติยังเกิดว่าเราคิดในฐานะเพื่อนมนุษย์นะครับถ้าเราผิดเนี่ยเราต้องรีบเข้าไปใส่ใจดูแลก็อยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกรถชนเองก็ดีฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาก็ดีนะครับผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่ มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัยนะครับ ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับ หรือบางท่านเนี่ยจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมานะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนี่ยมาณที่นี้นะครับ วันนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเนี่ยนะครับดูรายการของเรา วันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ